BOY NEXT DOOR หล่อต้องแชร์
เย้ สวัสดีครับ ผมตุลย์ ภากรนะครับ ก็สวัสดีสาวๆ Two Piece แล้วก็สวัสดีเอสเตอร์ แล้วก็แพตตี้ด้วย จริงๆ ก็แอบเป็นแฟนคลับทั้งคู่เลยนะ <laughs> ผมตุลนะครับ ภากร ธนศรีวนิชชัยครับผม ปัจจุบันก็อายุ ยี่สิบสาม ปีครับ เพิ่งเรียนจบหมาดๆเลยจากคณะสถาปัตย์จุฬาครับผม ภาควิชาสถาปัตยกรรมครับ การที่ได้เข้าไปอยู่ในพวกเพจผู้ชายน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีแบบโอกาสได้ไปทำงานนะฮะ นอกจากที่เรียนเนี่ยก็มีแบบพวกเดินแบบงานถ่ายแบบบ้างนะครับผม มีโอกาสได้เป็นคทากรดรัมเมเยอร์ในงานบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครับผม ก็เลยมีคนเอารูปเอาอะไรไปลงในเพจ พวกจุฬาคิวบอย พวกสถาปนิกหล่อบอกต่อด้วยอะไรเงี้ย จริงๆผมก็แบบเออแอบดีใจนะ จริงๆมีคนแบบมาเห็นว่าเออเราน่ารักอะไรเงี้ยครับผม เป็นกระแสอย่างหนึ่งเพื่อนมันก็จะชอบล้อกันอะไรเงี้ย เอ้ยคิวบอยว่ะคิวบอย ก็สำหรับตุลนะครับ งานตอนนี้ที่ทำอยู่ก็มีเป็นดีเจนะครับที่ขึ้น Get หนึ่งร้อยสองจุดห้า ครับผมก็เป็นจัดช่วงเช้ากับพี่พลอยหอวังครับนอกจากจัดกับพี่พลอยหอวังเนี่ยผมจะมีบางช่วงได้จัดกับน้องอินด้วยก็เป็นหนุ่มจุฬาคิวบอยสุดฮอตอีกคนหนึ่งเลยเป็นน้องคณะผมเองเลยหลังๆนี่เริ่มมีแบบกระแสคู่จิ้นด้วย <laughs> แล้วก็มีละครตอนนี้ก็ผ่านไปหลายเรื่องแล้วแล้วก็ที่กำลังจะ on ก็จะมีเรื่องคอนโดบาริสต้าสถาปนิกครับผมเป็นซีรีส์ The Dreamers ผมดีใจมากเลยที่มีโอกาสได้เล่นเพราะว่ามีโอกาสได้เล่นแบบถ่ายทอดวิชาชีพของตัวเองลงไปด้วยการตัดโมเดลการอะไรอย่างเงี้ยครับก่อนก็ค่อนข้างสนุกมากนี้ต้องติดตามกันจริงๆครับผม ผมเป็นคนรักสุขภาพมากๆครับผมก็ปัจจุบันก็จะเข้ายิมอาทิตย์ละสี่วันครับผมก็ค่อนข้างจะ concentrate กับตรงนี้มีแบบเล่นแบ่งเป็นอกไหล่หลังแขนขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบโฟกัสให้มันดีแล้วก็เรื่องเรื่องคุมอาหารก็สำคัญเหมือนกัน น่าจะเป็นตาครับผมเพราะว่าเป็นคนตาโตครับก็เหมือนแบบที่บ้านทางคุณแม่เขามีเชื้อแขกนิดนึงแขกขาวอะไรอย่างเงี้ยครับผมตั้งแต่โตมาก็ไม่เคยมีปัญหาล้อว่าโดนแบบตาตีตีอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่ผมก็ฝั่งพ่อเป็นเชื้อจีนนะครับก็ตาก็จะโตแล้วก็เข้มตลอดเวลามองตาใครมันก็จะเออจะเขินบ้าง <laughs> ความสามารถจริงๆถ้าเด่นๆเลยก็จะเป็นเรื่องดนตรีครับที่ว่าเรียนมาตั้งแต่เด็กนะตั้งแต่เด็กคือผมเล่นดนตรีไทยมาก่อนครับผมก็จะมีเรื่องอ่าทั้งระนาดมีตีขิมตีขิมนี่คือผมชอบมากแล้วก็มีโอกาสได้ไปแสดงต่างประเทศด้วยเหมือนแบบแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมรวมถึงพอขึ้นมัธยมมาก็เริ่มเล่นแซกโซโฟนครับอันนี้ก็เล่นมาประมาณเก้าปีแล้วครับผมแล้วก็มีเล่นเปียโนด้วยครับผม วันนี้ตุลได้มีโอกาสนะครับมาเล่นเปียโนให้สาวๆ Two Piece ฟังแล้วเดี๋ยวจะร้องเพลงแถมไปด้วยนะครับ <laughs> ก็ยังไงก็ช่วยกันร้องด้วยนะถ้าร้องได้ครับผม
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร แค่ได้มีบางคนข้างกาย แค่ได้มีเธออยู่ข้างข้างกันฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจมีเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
คือตุลเนี่ยชอบความแบบท้าทายนิดนึงครับชอบผู้หญิงที่เก่งอ่ะผู้หญิงที่มีความคิดของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าคือก็ต้องจูนเข้ากันได้นะฮะเราแบบมีอะไรก็ต้องแบบคุยกันได้อะไรเงี้ยแต่ว่าชอบที่เขาแบบเป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบคนแบบสูงนิดนึงหมวยๆหน่อยอะไรเงี้ยครับผม ตุลก็ฝากถึงนะฮะพี่ๆน้องๆสาวๆหนุ่มๆชาว Two Piece to Please ครับก็ ยังไงฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับก็สำหรับ ไอ จี หรือว่า Instagram ของตุลนะครับเข้าไปดูได้เลยตุล T U L underscore P A K O R N ครับตุล underscore ภากรครับทาง Facebook ก็จะมี facebook dot com slash octotul ครับผมจีบได้ครับจีบได้ก็ยังไงลองมาคุยกันก่อนนะจะได้รู้ว่าชอบไม่ชอบ <laughs> ส่งมาลองคอมเมนต์ใน ไอ จี หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับถ้าเดี๋ยวติดต่อกลับไปก็รอดูแล้วกัน <laughs>